แรมตัวใหม่จาก Corsair มาแล้ว แรมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ CORSAIR VENGEANCE RGB Pro SL Slightly Lower นั่นก็หมายความว่าเป็น แรม Vengeance รุ่นใหม่ แรงขึ้น รองรับได้หลากหลายขึ้น และเป็นแรมที่เตี้ยลง ใส่กับเมนบอร์ด ใส่กับเคส ใส่กับ system ได้หลากหลายขึ้น ไม่ติดชุดน้ำแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนกันนะครับ ในมือของผมนั้นคือ แรม VENGEANCE RGB Pro SL แรมรุ่นล่าสุดจาก Corsair ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นแรมที่ปรับปรุงใหม่ เอาข้อด้อยของตัวเก่านะครับ อย่างตัวนี้ครับ VENGEANCE RGB Pro ที่เป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะเฮ้ยชอบเหมือนกัน แต่ก็อาจจะเจอปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ ในแง่ของการรองรับกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ในบางตัว ซึ่งก็มีปัญหาไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอก แต่ก็อาจจะเจอกันได้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เลยออกแรมที่เป็นตัว Ryzen มานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงสับสนกัน เฮ้ย ทำไมต้องมีไลซง Ryzen อะไรมา ทำไมมันใช้กับ Intel ได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ แต่ตัวนี้มันจะคัดมาเฉพาะตัว เอ เอ็ม ดี ดังนั้น Corsair เห็นแบบนี้ว้ยงง เดี๋ยวผู้ใช้จะงงกันนะครับ ก็เลยออกแรมตัวใหม่มานะครับ ในรุ่น Vengeance นะครับ ที่เป็นตัว RGB Pro SL นะครับ เอส แอล ย่อมาจาก Slightly Lower นะครับ แปลกันง่ายๆก็คือตัวแรมจะมีความเตี้ยกว่าแรมรุ่นก่อนนะครับ ที่เป็นตัว VENGEANCE RGB Pro ตัวปกติ ตัวนี้นะครับ ตัวแรมจะสูงอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนตัว เอส แอล จะเตี้ยลงครับ สูงอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ทำให้โอกาสติดชุดน้ำ เวลาวางชุดน้ำไว้ด้านบนตัวเคสจะลดน้อยลง และมีความ compact มากขึ้น แต่มีการออกแบบของตัวแรมที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวแพ็กเกจกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ครับ VENGEANCE RGB Pro SL จะมีแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจใหม่นะสังเกตดูไหมฮะ ด้านหน้าของเขาจะมี pattern สามเหลี่ยมนะครับ ตลอดทั้งตัวเลย นี่โลโก้ครับ Corsair โลโก้ใหม่แล้วนะ เป็นแบบ minimal style นะครับ แรมตัวนี้ก็จะมีความจุให้เลือกตั้งแต่ สิบหก กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เลยนะครับ มาพร้อมกับ bus ของตัวแรมนะครับ เริ่มต้นที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไปจนถึง สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ หน้าตาของแรมก็ยังมีความคล้ายคลึงกับตัว Vengeance ตัวปกติอยู่นะครับ ที่เป็นตัว RGB Pro แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบให้ดูกันก็จะเห็นความแตกต่างในส่วนของตัวกล่องนะครับ ตัวหนังสือตัวอะไรต่างๆ ก็จะเสริมความเป็นมินิมอลมากขึ้นในส่วนของตัวแรมแล้วก็ตัว text นะครับต่างๆที่อยู่บนหน้ากล่องนะครับ สังเกตดูครับณตอนนี้มีโลโก้ Ryzen นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen พร้อมกับ Intel เอ็กซ์ เอ็ม พี Certified นะครับมาพร้อมกันแล้วนะ ปกติจะแยกกันนะครับ ตัวนี้มาคู่กันแล้วอ่าแจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับ แน่นอนว่าตัวแรมเป็นแรม อาร์ จี บี นะครับ พร้อมกับแยกเม็ดแรมเป็น สิบ เม็ดนะครับ เป็น Addressable อาร์ จี บี หรือ เอ อาร์ จี บี อยู่ด้านบนตรงนี้ สามารถปรับแยกเม็ดไฟได้ผ่านซอฟต์แวร์ iCUE เลยนะครับ ด้านหลังครับ ก็จะเจอกับตัวสเปคของตัวแรมนะครับ ตรงนี้มี sample นะครับของทาง Corsair ที่เขาแปะเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้ลอกออกนะ แล้วก็จะเจอกับตัวสเปคของตัวแรมอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องดูกันเลย มามาอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่า ตอนแกะออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไร แต่เราแกะธรรมดาไม่ได้นะครับ เราต้องเพิ่มความ เจ๋งด้วยกันนี่ฮะถุงมือฮะเตรียมมาไว้แล้วอ๋อแรมมันจะได้ไม่เปื้อนนะครับ เรามาแกะดูที่ตัวแรมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ใส่ถุงมือมาเรียบร้อยนะครับ จะรับลายสักลายอะไรครับโดเรมอนไหมฮะ <laughs> นะครับ เพื่อป้องกันการเป็นรอยของตัวแรม แล้วก็ป้องกันคราบออกไซด์นะครับ ใส่ถุงมือซะเลยแล้วกัน นี่ แกะออกมาเจอกับตัวแรมอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ภายในตัวกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะมีเป็น คู่มือนะครับ Safety Information นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือของตัวแรมนะครับ มาแบบนี้ในส่วนของวิธีการติดตั้งแรมเขามีระบุเอาไว้ครบถ้วนครบครันนะครับ ในส่วนของตัวแผงแรมเออว่ะ เห็นตรงนี้ชัดเจนมากๆว่าเขา เตี้ยกว่าจริงๆนะครับ ความสูงของตัวแรมเตี้ยกว่าตัวเดิมจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีนะ วิธีการแกะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าแกะอ๋อแกะด้านนี้ผมไปแกะด้านบนเนี่ยต้องแกะด้านล่างนะครับ แกะด้านล่างออกมา นี่เจอกับตัวแรมหืม หูงานดี งานดีงานดีนะครับ เดี๋ยวตัวแรมออกมาเลย งานดีทีเดียว นี่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ให้ดูกันแบบนี้ ตัวโลโก้นะครับ Vengeance จะไม่มี Vengeance อาร์ จี บี Pro แบบนี้แล้วให้ดูเยอะแล้วนะฮะ จะเป็น Vengeance ธรรมดาเลยอ่ามันก็จะเสริมความมินิมอลเข้าไปเยอะเลยนะครับ รวมไปถึงโลโก้ Corsair บริเวณตรงนี้อยู่ตรงกลางสวยนะ พร้อมกับ pattern บริเวณด้านข้างนะครับ ที่เป็น pattern สามเหลี่ยม อยู่บริเวณขอบด้านข้าง วัสดุของ Heat Spreader หรือแผงระบายความร้อนด้านข้างจะเป็นตัวอลูมิเนียม anodize นะครับ พร้อมกับมี tag ตรงนี้ด้วยนะฮะ เขียนว่า อาร์ จี บี Pro เอส แอล นะครับ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เท่อะเป็น tag เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแผง อาร์ จี บี ซึ่งมี ด้านใน สิบ ดวงนะครับ แล้วก็เป็นตัวแผงพลาสติกขุ่นนะครับ เพื่อกระจายแสงให้มันสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆก็เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ปกติทั่วไป แต่ดูแบบเฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ ในส่วนของการออกแบบมีความพรีเมียมอะไรต่างๆที่แจ๋วมากขึ้นนะครับ เปรียบเทียบกับตัวเดิมสีขาวแล้วอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเรามาแกะสีดำเปรียบเทียบดูกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าเป็นอย่างไร นี่ อันนี้เป็นตัวที่เป็นสีดำนะครับ เปรียบเทียบกับสีดำให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ให้เห็นชัดๆเลย เห็นไหมฮะ ความแตกต่างของเขาตั้งแต่โลโก้และสังเกตกันดูโลโก้ Vengeance นะครับ ที่เป็นของตัวใหม่ เอส แอล จะมีการสะท้อนแสงด้วย อ่า จะมี เป็นการทำสะท้อนแสงสวยงามให้มันโดดเด่นขึ้น คำว่า Corsair บริเวณด้านบนนะครับ ของตัวเก่าถูกตัดทิ้งออกเหลือแค่โลโก้ แล้วตัวสีของตัวโลโก้ก็จะสว่างขึ้น pattern นะครับ pattern ด้านบนของตัวแรมตรง Heat Spreader ก็เปลี่ยนให้มันดูมีความทันสมัยเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นแถบไฟตรงนี้นะครับ ยังสังเกตเห็นว่าคล้ายๆเดิม แล้วก็จะถูกตัดไอตัวล็อกตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ ถูกตัดล็อกด้านบนออกไป เหลือแต่ล็อกด้านข้างนะครับ นอกนั้นก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ พื้นผิววัสดุนะครับ ที่เป็นตัว Heat Spreader ยังคงใช้วัสดุคล้ายๆตัวเดิม แต่จะมีความสั้นนะครับของตัวแรมที่สั้นกว่าตัวเดิมนะครับ สังเกตดูตรงนี้ จะเห็นว่าด้านหลังสูงกว่านะครับ อย่างที่ระบุเอาไว้ในช่วงต้นว่าความสูงของตัวแรมนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรในตัว เอส แอล และตัวปกตินะครับที่ขายกันอยู่ในปัจจุบันจะสูงอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นความสูงแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ลงในเมนบอร์ดแล้วมาลองเทียบดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะนะครับ เมนบอร์ดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูกันนะครับ ว่าความสูงตอนใส่อยู่บนเมนบอร์ดจะเป็นอย่างไร ตัวใหม่นะครับ ตรงนี้ เปรียบเทียบดูกันนะ ชึบ นี่ กับตัวเก่านะครับ อย่างนี้จะได้เห็นความสูงที่ชัดเจนมากขึ้น ในหลาย ๆ มิติ อ่ะ นี่ครับ เห็นความสูง ชัดเจนเลยนะ ด้วยความที่มันเตี้ยลงนี่ครับทำให้ในส่วนของตัวแรมเนี่ย compatible กับชุดน้ำ compatible กับเคสอะไรต่างๆ ได้มากขึ้น โดยเฉพาะกับพวก ไอ ที เอ็กซ์ หรือแม้แต่เคสที่วางตัวชุดน้ำนะครับไว้ด้านบนของตัวเคส เพราะว่าบางทีมันติดอย่างที่บอกเลยคือติดพัดลมนะครับ ติดชุดระบายความร้อนนั่นเอง มุมมองจากทางด้านข้างนะครับ จะสังเกตเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถึงความสูงเลย อ่า เป็นไง แตกต่างชัดเจนนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของตัวแรมนะครับ Vengeance RGB Pro เอส แอล เดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของการทดสอบดูไฟ อาร์ จี บี กันต่อ แล้วก็ปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี กันด้วย ว่ามันจะสวยและเด่นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูได้เลยครับ มาดูในส่วนของสีไฟ อาร์ จี บี กันนะครับ และส่วนของซอฟต์แวร์ iCUE นะครับ ซึ่งก็สามารถปรับแต่งค่าต่างๆได้หลากหลาย แล้วก็เช็คสถานะอะไรต่างๆของตัวแรมได้เยอะมากเลยนะครับ เข้ามาในตัวซอฟต์แวร์ก็ให้ไปเลือกที่ตัวแรมครับ VENGEANCE RGB Pro SL นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ ด้านขวาล่างนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิของตัวแรมทั้งสองแถวที่ใส่เข้าไปนะครับ หัวข้อแรกจะเป็น Dim Setup นะครับ หัวข้อต่อมาจะเป็น Lighting Effect ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถปรับแต่งค่าสีไฟของตัวแรมได้หลากหลายโหมดเลย หรือจะเลือกให้มัน sync กับตัวอุปกรณ์ที่เป็น Corsair นะครับ หรือแม้แต่ Elgato หรือเลือก Synchronize นะครับกับอุปกรณ์ gaming อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆที่เป็น Corsair ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองปรับสีให้ดูกัน Spiral Rainbow นะครับ Rainbow ธรรมดานะครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ในส่วนของสีไฟนะครับ Color Shift นะครับ นี่ Color Shift Color Pills นะครับ นี่ฮะ จะสังเกตเห็นไหมฮะ ว่าเขาจะมีให้เลือกเป็นสล็อตต่างๆ ตรงนี้ มีช่องต่างๆมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ช่อง ในส่วนนี้นะฮะ สามารถที่จะเลือกสีเองได้เลยนะครับ ว่าจะให้สีมันสว่างตรงไหน แล้วจะใช้สีอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับ ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะ ในส่วนของตัวเม็ดแรม ในส่วนของตัวเม็ด อาร์ จี บี ที่ใส่เข้ามานะครับ Color Wave เองก็เลือกได้นะครับ จริงๆก็ได้ทุกโหมดแหละ แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้จุดไหนอย่างไรนะครับ เลือกได้หมดเลย หรือแม้แต่อยากจะปรับเป็นสีแบบธรรมดาแบบรวดเร็วนะครับ ก็เลือกที่ Instant Lightning แล้วก็เลือกสีได้เลย นี่สีแดงนะครับ สีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บแบบ real time เลย เรียกว่าใช้ได้ค่อนข้างง่ายมากๆในส่วนของการปรับสีนะครับ ในแง่อื่นนะครับ เช่นตัวนี้เป็น Hardware Lighting นะครับ มี Timing ของ แรม นะฮะ ก็คือตอนนี้ แรม ก็จะวิ่งอยู่ที่ bus สามพันหกร้อย นะครับ ซี แอล นะครับ ตอนนี้จูน auto เลยเป็น สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สี่สิบสอง สอง ทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟิกที่เป็นตัววัดอุณหภูมิเราก็สามารถเปิดได้ด้วยวัดความร้อนของตัวแรมเป็นต้นนะครับ แจ้งเตือนก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดแรมอุณหภูมิสูงเกินปกติ ก็สามารถให้ iCUE เนี่ยแจ้งเตือนได้ว่าแรมร้อนขึ้นมาแล้วนะ ให้ดำเนินการอะไรยังไงต่อไปนะครับ ให้ shutdown ก็ได้นะ เออ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ นี่แหละครับคือ RAM Vengeance RGB Pro SL เล็กลง ใช้งานได้ง่ายขึ้นเสียบปุ๊บขึ้นปั๊บตัวนี้เสียบลงบอร์ดไม่ต้องเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี เลยพี่เขาเปิดให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับเช่นกันผมมองว่าในฝั่งของ เอ เอ็ม ดี เองก็น่าจะใช้งานได้ง่ายแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละเพราะแรมตัวนี้แก้ข้อสังเกตในรุ่นก่อนออกมาได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงของแรมเรื่องของไฟที่สวยมากและปรับแต่งได้เยอะมากรวมไปถึงตัวชิปนะครับสำหรับตัวแรมตัวนี้ลองส่องดูแล้วใน ซี พี ยู แซด นะครับชิปที่เขาใช้ในตัวแรมตัวนี้นะครับนะล็อตนี้นะเป็นชิป Samsung นะครับเออถือว่าใช้ได้นะหลายๆคนน่าจะชอบใจกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะไป overclock ด้วยอะไรด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถหาซื้อแรมรุ่นนี้ได้เลยนะครับเร็วๆนี้จะวางจำหน่ายและผ่านทางร้านค้า partner ของ Corsair ชั้นนำทั่วประเทศไทยในทุกๆร้านเลยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเราดูในส่วนของตัวข้อดีกันมาเยอะและข้อสังเกตของตัวแรมตัวนี้ถามว่ามีไหมในมุมมอง ADBIG บอกเลยว่าก็มีบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นในส่วนของตัวเปรียบเทียบกับแรมตัวก่อนนะครับดีไซน์อะไรต่างๆมันไม่ได้ทิ้งกันมากนะครับในเรื่องของไฟในเรื่องของการปรับแต่งอะไรต่างๆก็ใกล้เคียงกันถ้าใช้แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ไปเถอะครับไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเปลืองเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าซื้อใหม่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัว VENGEANCE RGB Pro เอส แอล Slightly Lower แรมที่เตี้ยกว่าเดิมนะครับสีสวยกว่าเดิมและที่สำคัญนะครับตัวเม็ดแรมในส่วนของการวาง layout อะไรต่างๆเนี่ยมีการวางชิดมากขึ้นทำให้ bandwidth ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในส่วนของแรมจาก Corsair นั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยครับ VENGEANCE RGB Pro เอส แอล ขอบคุณ Corsair Thailand มากๆที่เอื้อเฟื้อตัวแรมตัวนี้มาให้ได้ลองรีวิวกันบอกเลยว่ายึดเข้าคลังแน่นอนครับสวัสดีครับ